วันนี้ผมนำของดีๆมาฝากให้กับเพื่อนๆนะครับผมเนื่องจาก Over Top Up นะครับรับเติมเกม mir four ครับผมโดยเราจะมีแพ็คนะครับในการเติมให้กับเพื่อนๆนะครับผมอย่างเช่น สี่พันหนึ่งร้อย โกนะครับผมอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แล้วเราสามารถเปรียบเทียบราคาในเกมได้นะครับผมราคาในเกมนะครับผม สามพัน บาท แต่ถ้าเติมกับ Over Top Up นะครับอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับซึ่งทำให้เราประหยัดในการเติมเองนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับผมกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมผมจะฝากทิ้งลิงก์นะครับ Facebook Fanpage นะครับ Over Top Up นะครับผมและก็ลิงก์นะครับ Line ของ Over Top Up นะครับเพื่อนๆสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปเข้าไปได้เลย
โอเคครับเพื่อนๆกราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับชาว mir4 ทุกคนเลยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาทำความรู้จักนะครับ เจ้าตัวหญ้าแดงนะครับที่เราไปตีบอสกิลนะครับไปลงบอสลงอะไรเนี่ยเราก็จะได้ตัวหญ้าแดงนะครับ drop drop ให้เราด้วยนะครับซึ่งตัวนี้ผมบอกเลยว่ามันเป็น อ่าอะไรที่สำคัญมากนะครับอ่าเราสามารถซื้อได้จากพ่อค้าธรรมดาด้วยนะครับเออที่อยู่ในเมืองเนาะไปซื้อเอา Dark Steel ซื้อนะครับผม แล้วก็ในจากการล่าสัตว์นะครับจัตุรัสเวทมนต์นะครับสามารถแลกได้นะเออ เนี่ยก็ยอดเขาลับแลนะครับก็สามารถแลกได้เหมือนกันเนาะ ก็ซื้อในร้านค้ามิติเวลาด้วยนะครับตรงนี้นะ ซึ่ง ในหนึ่งวันนะครับที่เรา login นะครับมันก็ให้รางวัลกับเราด้วยนะครับรางวัล login นะในแต่ละวันนะครับตรงงานเนี่ยนะ เออภารกิจรายวันนะครับมันจะให้หญ้าแดงของเรามาทุกวันเลยนะครับในการกดรับนะที่เราเข้ารับแลทุกครั้งนะครับผมในภารกิจนี้มันก็จะให้หญ้าแดงของเรามา ไป อ่าหนึ่งต้นนะครับเออแล้วเราเอามาทำอะไรครับหญ้าแดงของเรานะครับมาเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผม ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ work มากนะครับ หญ้าแดงเนี่ยสำคัญนะ โอเคเดี๋ยวเราเข้ามาตรงนักประดิษฐ์นะครับผม นี่เลยนักประดิษฐ์นะครับก็จะมีบอกว่าหญ้าแดงเนี่ยมันสามารถ craft ได้นะ craft เป็นเนี่ยขวดยาได้นะครับแต่สิ่งที่ผมมองว่าที่มันคุ้มที่สุดนะครับนี่ก็คือการ craft ในชิ้นส่วนยาพิเศษนะครับผมตัวหญ้าแดงนะที่ผม craft ประจำนะครับก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะครับ ตัวขวดยา อี เอ็กซ์ พี นะครับซึ่งบอกเลยว่าการ craft นะครับ craft พวกนี้เนี่ยแต่ละอันเนี่ยใช้ทรัพยากรพวกในการเก็บเกี่ยวเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับดูดิสีฟ้านะครับอย่างละสิบห้าชิ้นนะครับที่ผม craft ประจำก็คือยา อี เอ็กซ์ พี นะครับเพื่อที่จะทำการเร่งเวลนั่นเองนะครับถ้า craft ตัวนี้ได้ยิ่งดีนะครับสามสิบเปอร์นะเออสามสิบเปอร์แปดชั่วโมงเนี่ยโคตร work นะครับแต่มันจะหาทรัพยากรค่อนข้างยากนะที่เราจับต้องได้จริงๆนะครับก็จะเป็น สีม่วงนะครับขวดม่วงนะสิบห้าเปอร์นะครับในแปดชั่วโมง ที่มันจะหายากๆหน่อยนะครับ ในการเก็บก็คือเจ้าตัวเห็ดลิ้นจือนะครับ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้นะครับในการเก็บเกี่ยว อันนี้ก็ถือว่าไม่ได้แบบมีความยาก อะไรสำหรับเพื่อนๆนะครับผม ในการใช้หญ้าแดงนะครับ ในการแลกตัวนี้จะคุ้มที่สุด คือบอกเลยว่าความสำคัญมันไม่ได้อยู่ตรงนี้ครับผม พอเราแลกได้นะครับ เราจะสามารถขายได้ด้วยนะ ขายน้ำยาตัวนี้ได้ด้วยนะครับ อ่า ขายได้ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะลอง แลกให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมจะแลกขวดน้ำยาที่เป็นดอกเงินนะครับ อ่ะ มันจะใช้ทรัพยากรประมาณนี้นะ พอเราแลกมาเสร็จปุ๊บนะครับ เขาก็จะบอกว่านะครับ วัตถุดิบบางประเภทนะครับ สามารถซื้อขายได้นะครับ คุณต้องอ่าดำเนินการ ต่อหรือไม่นะครับ มันมีโอกาสที่จะออกมาแล้วขายไม่ได้นะครับ เพราะว่าของที่เรามีอยู่ตรงนี้นะนะครับผม มันเป็นของที่ ขายไม่ได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นของที่มันสามารถขายได้นะครับ พวกหญ้า พวกเห็ดลิ้นจือพวกเนี้ยที่มันขายได้ มันออกมามันมีโอกาสที่จะขายได้นะครับผม พวกขวดพวกนี้นะ เนี่ย มันก็จะเตือนเราแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเราลองแลกดูนะครับ ถ้ามันขายได้เนี่ย มันจะ นำไป ต่อยอดได้นะครับ นี่นะ นี่มันสามารถขายได้เห็นไหม นี่เราจะสามารถนำไปต่อยอดก็คือเอาไปขายในตลาดนะครับ มันจะสามารถทำให้เรามีเงินทองนะครับ เห็นไหม ไม่มีใครขายนะครับ ไม่มีใครขาย เพราะขวดนี้นะครับผม ทำไมไม่มีใครขาย มันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับ ในการ drop เงินเนาะ มันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ มันก็เลยไม่ขาย แต่ถ้าเป็นขวดสีม่วงนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเข้าให้ไปดูนะ ในราคานะครับ ในตลาดของเซิร์ฟผมนะครับผม ตอนนี้เขาขายขวดกันละเท่าไหร่นะครับ ให้เราเข้ามาตรงรีโฮรี่นะครับผม ในการขายนะ เนี่ยเห็นไหม อันนี้ก็ไม่ค่อยมีคนขายนะครับ แต่ถ้าขาย อ่า ไหนวะ นี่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  นี่นะครับผม เขาจะขายตอนนี้อยู่ ที่ สองร้อยห้าสิบ เหรียญทองนะครับ ในหนึ่งขวดนะ ขวดยา drop นะครับผม เห็นไหม คือคนที่เขาเวลสูงๆนะครับ จะเป็นอะไรที่เขาต้องการมากนะครับ คนที่เวลสูงๆนะ เพราะว่าเลเวลยิ่งเลเวลสูง เจ็ดสิบ ขึ้นไปเนี่ย ในการตามหา อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างที่จะยากมากนะครับ ในการที่จะอัพหนึ่งเวล เขาก็เลยต้องการพวกขวดยาเนี่ยจำนวนมาก เพราะเขาต้องกดตลอดนะครับ ที่จะทำการอัพเวลนะครับ ที่จะต้องการฟาร์มมอนนั่นเองนะครับผม ในส่วนของขวด ยาที่เป็นยา drop นะครับ นี่เขาก็ขาย สองร้อย ทองเลยนะครับ แต่ไม่มีใครขายขวดเขียวใช่ไหม เพราะว่าขวดเขียวมันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ แต่ผมก็จะทำการกดขายเข้าไปดูนะครับ ผมไม่ขายแพงเท่าไหร่นะครับ ผมจะขายประมาณ สองร้อย นะ อ่า สองร้อย ก็คือกำไรแล้วครับผม ไม่ได้ยากนะ ซึ่งวัตถุดิบมันไม่ได้แบบเป็นวัตถุดิบที่หายากมากมายอะไรนะครับผม ออกแน่นอนครับผมต้องมีคนซื้อแน่นอนนะครับรับประกันแต่ที่โฟกัสไปเลยว่าออกเร็วนะครับก็คือขวดยา อี เอ็กซ์ พี นั่นเองนะครับผมเพราะว่าคนยังไม่ค่อยขายกันใช่ไหมอ่าแต่ออกตลอดนะครับผมผมวางขายแล้วออกตลอดนะขวดยา อี เอ็กซ์ พี นะครับ มันเป็นอะไรที่แบบสำคัญอะบอกเลยว่าขวดยา อี เอ็กซ์ พี นะครับมันต้องกดใช้ตลอดถ้าเราไปซื้อในร้านกิวอ่ะบอกเลยว่านะครับมันซื้อได้นะในร้านกิวอ่ะมันซื้อได้แต่มันราคาแพงนะครับมันใช้ หนึ่งหมื่น นะครับ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น เนี่ยบอกเลยว่า เงินแคนนะครับ เงินกิวเนี่ยที่จะใช้แล้วคุ้มที่สุดอย่าเอาไปซื้อ อี พี นะครับ มันไม่คุ้มนะบอกเลย ที่เงินแคนที่คุ้มที่สุดก็คือการซื้อพวกยาศีลธรรมนะครับยาศีลธรรม ยา หินปีศาจนะครับ พวกน้ำบริสุทธิ์นะครับที่คุ้มที่สุดนะก็คือพวกนี้นะครับมันใช้ครั้งหนึ่งในการซื้อนะครับ สามหมื่นห้าพัน มันได้แค่ห้าชิ้นเท่านั้นนะครับที่เป็นขั้นฟ้านะครับเพราะเราจะใช้ในการอัพพิชิต ช่วงที่เก้าไปสิบ แปดไปเก้านะครับจะใช้ค่อนข้างเยอะมากนะครับผมในการหินปีศาจน้ำบริสุทธิ์นะครับยาศีลธรรมเนี่ยที่เป็นขั้นฟ้านะ มันจะใช้เยอะมากเพราะฉะนั้นนะครับผมอย่าเอาไปแลกตรงร้านกิวนะมันไม่คุ้มนะครับ หนึ่งหมื่น มันไม่คุ้มเรามาตรงพ่อค้านักประดิษฐ์นะครับแล้วก็มาประดิษฐ์เอานะครับผม ประดิษฐ์ยาพวกนี้เอานะครับของพวกนี้มันก็หาง่ายนะครับ แค่เราไป ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับเราไปฟาร์มพวกหญ้านะครับเราก็ได้มีจะได้กับได้นะครับได้หญ้าด้วยแล้วก็ได้ค่า boost อี พี ให้กับเราด้วยนะครับเต็มสามชั่วโมงเนี่ยมันก็คุ้มไปอีกอย่างนะครับผมโอเคก็คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับในการ ใช้ยาแดงให้มีประโยชน์นะครับผมถือว่ามีประสิทธิภาพสูงที่สุดก็คือการที่ผมแนะนำไปเมื่อกี้นะครับผมโอเคคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับที่กำลังเร่งอัพ ซี พี กันอยู่นะครับแล้วก็เร่งอัพเลเวลนะหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับผมคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ครับโอเคขอบคุณมากครับ